สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel วัตฟอร์ด Raptor และสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาชม Ford WILDTRAK BI-TURBO นะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะคันนี้แต่งให้ดูก่อน เป็นชุดหน้า Raptor นะฮะ ตัวนี้เป็นกระจังแท้เลยนะ สเกลแท้นะครับผม แล้วก็ใส่ล้อ VAGE นะฮะคันนี้แบบสุดจัดบอกเลยว่าสุลต่านนะครับผม คันนี้ราคาหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเนี่ยยังไม่รวมแต่งนะ ก็มีแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันอ่ะตัวนี้ด้านหน้าก็คือกันชนทั้งหมดที่เป็นตัว H นะครับเอาออกนะฮะ แล้วก็ใส่เป็น Raptor นะครับนี่เลยนะของแท้นะตัวนี้เป็นของแท้นะครับ สังเกตกล้องจะอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นอของแต่งจะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็ถอดออกนะครับผมจะเป็นกระจังทรงเต็มปกติเขาจะมีเว้านะครับ ตรงแถวๆนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเต็มเลยนะครับผมเป็น Raptor นะครับผมกันชนหน้านะครับถอดออกนะฮะตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับนี่เป็นงาน เอ บี เอส มันจะมีรอยต่อตรงนี้นะครับ มันจะมีอีกงานหนึ่งนะถ้าที่เป็นงานงานฉีดนะครับ งานฉีดก็จะมีคิ้วล้อมาสวมตรงนี้นะฮะมันก็จะปิดรอยนี้ไปนะครับผม เซ็นเซอร์ตำแหน่งเซ็นเซอร์ก็เจาะนะครับ เจาะติดตั้งตาม mark นะครับ ตามระยะเซ็นเซอร์เลย สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม ตัว WILDTRAK BI-TURBO นะครับผมได้ไฟตัว Matrix แอล อี ดี นะครับผมนี่เป็น Performance แอล อี ดี ตัวนี้มีความฉลาดนะครับ เราถ้าเราขึ้นไปที่บนรถเนี่ยนั่งกันเต็มเต็มลำเลยนะ ก็ตัวนี้ไฟมันก็จะแบบปรับขึ้นลงของมันเองนะครับผมเป็นมันจะ calibrate ตัวเองนะฮะไฟสูงตัวนี้อ่าไฟสูงเป็นไฟสูงแบบอัตโนมัติด้วย ตัวนี้เปิดเปิดไฟสูงอัตโนมัติ เวลาเซ็นเซอร์ตรงตำแหน่งกลางรถเนี่ยมองไม่เห็นแสงประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เมตรเนี่ยถ้าไม่มีแสงเข้ามากระทบกล้องที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ไฟหน้าไฟสูงเนี่ยจะเปิด auto นะครับเป็น auto high beam นะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะตบไฟเองเลย auto เหมือนกันนะฮะไฟต่ำตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมี option ไฟเลี้ยวนะครับ เวลาเราหักพวงมาลัยนะฮะตัวนี้มันก็จะสาดแสงออกทางข้างก็คือทางโค้งนั่นเอง สมมติว่าเราหักเลี้ยวขวาเนี่ยก็ตัวนี้ก็จะติดนะครับผมก็ไฟมันจะส่องไปทางโค้งนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นเจ้าเดียวนะที่มีนะ แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Stormtrak จะมีตัวนี้นะฮะจะมีตัวนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ตัวนี้ มันก็จะเป็นไฟที่ระนาบเข้ามาตรงกลางนะครับผม <coughs> เดี๋ยววันหลังไว้รีวิวให้ชมนะครับกำลังแต่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องเล็กน้อยนะฮะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับเป็นเทอร์โบสองลูกเทอร์โบเล็กเรียกว่า turbocharger นะครับผมเทอร์โบใหญ่ก็เป็นเทอร์โบทั่วไปนะฮะ เป็น bi นะครับผมก็จะมีเทอร์โบเล็กกับเทอร์โบใหญ่ถ้าเป็น ถ้าเรียกว่า twin turbo เนี่ย จะเป็น Raptor นะฮะ Raptor วี หก เนี่ยจะเรียก twin turbo ตัวนั้นจะเป็นเทอร์โบคู่ ที่ขนาดเท่ากัน เป็นเครื่อง V ก็จะมีเทอร์โบแยกกันซ้ายขวาแต่ว่าตัวเนี้ย สองจุดศูนย์ bi-turbo เครื่องยนต์เป็นรหัส Panther นะฮะรหัส Panther ก็จะเป็นเครื่องยนต์ EcoBoost นะครับผมเป็น เครื่องยนต์เล็กนะครับประมาณคืบเดียวหรือว่าประมาณกระดาษ เอ สี่ เนี่ยตัวนี้ก็ เป็นตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับผม ทำให้ลดแรงเสียดทานนะครับแล้วก็ เปลี่ยนจากรุ่นเดิมเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์พูม่าเนี่ย เปลี่ยนหัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดแบบ piezo นะครับปลายหัวฉีดเป็น piezo ก็คือแรงดันจะสูงแล้วก็ปล่อยน้ำมันเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ ละเอียดมากๆทำให้ เผาไหม้ได้เต็มที่แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ direct นะฮะ direct injection แล้วก็ ตัวข้างในเนี่ยปกติรถทั่วไปยี่ห้ออื่นๆจะเป็นสายโซ่ราวลิ้นเนาะ ตัวนั้นก็ จะมีเสียงดังแต่ว่าตัวเนี้ยรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น สายพาน timing นะครับที่จุ่ม เป็นสายพาน timing นะแล้วก็จุ่มในน้ำมันเครื่องนะครับผมอันนี้ก็จะลดแรงเสียดทานนะครับผมหลักการของเครื่องยนต์เนี้ยก็คือลดแรงเสียดทานให้ได้มากที่สุดนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ของ Ford ทำไมมีแรงม้าได้เยอะนะฮะก็ ตัวนี้ก็จะมาเพิ่มในส่วนของเทอร์โบนะฮะในแรงดันต่ำเนี่ยเทอร์โบจะขับเคลื่อนด้วยไอเสียเนาะ พอไอเสียน้อย turbocharger ตัวเล็กก็ทำการปั่นนะฮะทำการปั่นขึ้นมา รอบกลางนะครับเทอร์โบเล็กก็ปั่นเทอร์โบใหญ่นะครับให้เริ่มทำงานนะครับผมพอรอบสูงเนี่ยปุ๊บเทอร์โบเล็กตัดออกแล้วก็ เป็นเทอร์โบใหญ่นะครับ อันนี้ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถรีดแรงแรงบิดแรงม้าได้นะครับในรอบทุกทุกย่านความเร็วเลยนะครับผม โอเค ในส่วนของ ตัวที่ลูกค้าต้องดูแลคือจะเป็น สีเหลืองๆสังเกตง่ายจะเป็นสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงเนาะ อันนี้เช็คน้ำมันเครื่องนะครับนี่ก็ดึงได้ ตัวนี้เครื่องยนต์สิบ speed นะฮะเป็นเครื่องยนต์รหัส แซด เอฟ นะฮะที่ใช้ใน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford Mustang นะครับผม ก็จะมีก้าน ก้านอยู่ตรงนี้นะครับที่จะเช็คน้ำมันเกียร์นะครับผมเป็นสิบเกียร์สิบ speed เนี่ยสามารถกระโดดได้นะครับผมเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเราแตะคันเร่งประมาณไหนนะครับผม ในส่วนที่ลูกค้าเติมอยู่อย่างเดียวก็คืออันนี้นะครับเป็น น้ำปัดน้ำฝนนะครับผม ตรงนี้เป็นระบบเบรกแบบ เป็นเบรกไฟฟ้านะครับผม electronic brake นะ booster ตัวนี้ไม่มีหม้อลมนะก็เวลาข้อสังเกตก็คือเวลาเราเบรกนะมันมันจะไม่แข็งนะถ้าเป็นหม้อลมนะ กดย้ำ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 นะมันจะแข็งนะครับ หม้อน้ำตัวนี้เป็นระบบปิดนะครับผมปกติถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นแบบที่มันเป็นฝาตรงนี้นะครับผมฟอร์ดก็ ทำเป็นระบบปิดแล้วก็เติมน้ำยา coolant ตัวนี้ก็ดูเอานะครับดูว่า max กับ min ประมาณนี้นะฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้รับประกัน หนึ่งปี สองหมื่นโลนะครับผมเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะฮะตัวนี้เป็นข้างในจะเป็น เป็นโครงกริดอ่ะก็คือเป็นลักษณะปกติแบตเตอรี่มันจะเป็นอ่ะสมมติว่ามีหกรูเนี่ยก็จะเป็นช่องแค่หกรูแต่ว่าอันนี้มันคือมันจะละเอียดกว่าข้างในอ่ะ ทำให้เวลาเรา ไปขับขี่ออฟโรดอะไรพวกนี้มันก็นะครับ ไม่หกไม่หกมา มาเลอะมาอะไรพวกนี้คือคือตัวนี้มันเป็น น้ำกลั่นนะครับมันก็จะเกิดสนิมง่ายนะครับผม อันนี้กล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าตัวนี้เป็นกล้องออฟโรดด้วยนะฮะแล้วก็เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ คันนี้ติดตั้งนะครับ โช้คอัพนะครับผมเป็นของ Carry Boy ให้ลูกค้าไปเลยนะฮะ ปกติไม่มีนะแต่ว่า มันก็จะมีอายุใช้งานนะฮะเนี่ยฟอร์ดให้นี่มานะครับผมอันนี้อันนี้ใช้ไป สามสิบปีก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> แต่ว่าโช้คอ่ะมันก็มีอายุของมันนะ เพราะว่าผมผมใช้อยู่มันก็มันก็เริ่มล้าแล้วประมาณสักหกเจ็ดปีอะไรเงี้ย วิธีปิดก็ ทิ้งน้ำหนักประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับ ตัวนี้สกู๊ปนะครับติดตั้งนะฮะเป็นของ Raptor นะครับแบบแปะนะ ก็ไม่ใช่ Raptor นะถ้า Raptor จะมีหลุมนะฮะมันจะมีหลุมตรงนี้นะครับผมแล้วก็โป่งอะโป่งเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีโป่งนะฮะเป็น Wildtrak แต่งก็คือแปลงหน้าเฉยๆนะอันนี้ ล้อคันนี้สังเกตว่ายางมันใหญ่นะดูยางแบบ สามสามได้นะยางแบบเบลอเลย เป็นยางโตโยนะครับผมโตโย Open Country ตัวนี้ สามารถติดสลับได้ติดสลับหมายถึงว่า ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีขาวเนี่ยก็เอาติดสลับเข้าไปข้างในนะฮะกลับด้านปุ๊บอ่า ก็จะเป็นสีดำนะถ้าลูกค้าแบบชอบโทนดำ ล้อนะครับผมล้อเป็นล้อเวกนะฮะล้อเวก วี เอฟ อะไรสักอย่างเนี่ยศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยที่ที่เขาฮิตกันนะ เป็นพวกทรงสุลต่านเขาใส่นะฮะทรงสุลต่านพวกเอเวอเรสต์นะครับผมเนี่ย พอใส่แม็กประมาณเนี้ยมันก็จะเห็นเบรกเห็นไหมเห็นเบรกเสร็จทีนี้ ก็ เกิดกิเลสแล้วดิก็ เพิ่มความเท่ก็เปลี่ยนเบรกนะฮะเปลี่ยนเบรกได้นะครับผมเปลี่ยนเบรกเป็นพวก Cayenne อะไรพวกนี้ใส่ได้เลยนะครับผมยางตัวนี้ สังเกตว่ามันจะโตนะไซส์สามศูนย์ห้านะครับผม สามศูนย์ห้าก็เทียบกับ ยางทั่วไปเนี่ยเป็น ไซส์สามสาม สามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แต่ว่าตัวนี้จะแคบกว่าประมาณสิบมิลนะครับผม เวลาเราใส่ล้อใหญ่เงี้ยเราต้องยกสูงนะครับ ยกสูงก่อนเลยนะครับผมหนึ่ง หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมเปลี่ยนปีกนกนะฮะ Wildtrak เป็นรถ รุ่นเดียวนะที่ที่ให้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม เห็นไหม พอเราใส่ล้อแบบนี้ได้ไหมมันมันเบรกมันก็หลวมๆอะเนี่ย เห็นสนงสนิมนะฮะเบรกแท้ต้องเป็นสนิมนะ <laughs> อันนี้เวลาเราไปขับเบรกปื้อเดียวก็หายแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใครมีตังค์เหลือๆก็เปลี่ยนเบรกได้นะครับผม อ่าตัวนี้ภายในของ Wildtrak นะครับผมโทน โทนส้มนะครับ ได้ส้มนะครับโทนดำนะฮะ นี่เบาะไฟฟ้านะครับผมเบาะไฟฟ้านะฮะ ด้านด้านหลังปัก Wildtrak นะครับผมรุ่นนี้ได้ไฟหน้า แบบ Matrix แอล อี ดี แล้วก็ไฟออโต้นะฮะไฟอัตโนมัตินี่เปิดออโต้เลยนะตัว A สังเกต แล้วก็ Start นะเดี๋ยวลอง ไม่ต้องขึ้นเนาะ อ่าไม่ต้องขึ้นอันนี้ Start เป็นเป็น Push Start นะครับผมตัวนี้พวงมาลัยก็เป็น แบบ อี พาส นะครับผม อี พี เอ เอส นะฮะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีระบบ Pull Diff Pull Diff ก็คือ เวลามันตกหลุมเนี่ยมันจะชดเชยการส่ายนะครับปกติถ้าลูกค้าแบบว่าเคยขับรถพวก เขาเรียกอะไร พวงมาลัย power เนาะเวลามันตกหลุมหรือว่าวิ่งตามทางสิบล้อมันก็จะด็อกแดกด็อกแดกเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือนิ่งนะครับนิ่งกริบเลยแล้วก็ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมเป็น rack ไฟฟ้า rack ไฟฟ้าก็ ควบคุมง่ายนะครับผมสตาร์ทปุ๊บก็จะเบาหมุนเบาได้เลยเป็นนิ้วนิ้วเดียวก็ได้นะฮะ แต่ว่าเวลาความเร็วสูงเนี่ยมันจะหน่วงนะครับผม ตัวนี้หัวเกียร์นะครับสิบ speed นะฮะเครื่องตัวนี้หัวเกียร์ธรรมดานะครับผม ถ้าเป็นตัว Stormtrak จะเป็นหัวเกียร์แบบ e-shifter นะตัวนั้น ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผม อ่าอันนี้มีมีแต่เบรกไฟฟ้านะครับ อ่าตัวนี้เป็นขับสี่ขับสี่แบบ part time เนาะ ก็ แล้วก็จะมีโหมดด้วยมีประมาณหกโหมดนะฮะโหมด โหมดก็ใช้หมุนตรงนี้นะฮะหมุนหมุนซ้ายนะหมุนซ้ายก็จะพอมันเปลี่ยนโหมดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนถ้ามันเป็นแบบโหมดที่ต้องขับสี่มันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนขับสี่ให้เลยเป็นเหมือนคล้ายๆว่า ขับสี่แบบออโต้อะนะ เหมือนกับว่าเราเราเราเจออุปสรรคนะครับที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันมันก็หมุนได้เลยหมุนปุ๊บมันก็จะทำการปรับคันเร่ง เครื่องยนต์เกียร์กำลังอะไรต่างๆเนี่ย ระบบขับเคลื่อนอะไรพวกนี้ให้เลยนะครับผม ตัวนี้ มาตรวัดด้านหลังเนี่ยเป็น เป็นเอ่อนี่ดิจิตอลนะฮะไม่ไม่มีเข็มใหม่แล้วอันนี้ตัวนี้สิบนิ้วตรงกลาง สิบสองนิ้วมีไฟ ambient light ไฟ ambient light ก็คือไฟที่อยู่ในห้องโดยสารเนาะ โทนโทนตกแต่งห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นดำนะครับผนังดำ เพดานสีดำนะฮะมีโหมดออฟโรดตัวนี้ กล้องหน้านะฮะกล้องหน้า เวลาเราแบบขึ้นเนินแล้วจะลงเนี่ยมัน ก็ใช้กล้องได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Wildtrak Airbag เจ็ดใบนะครับผม ด้านหลังมีช่องแอร์ให้นะครับผมช่องแอร์ที่เป็นด้านหลังนะครับ นี่มีแอร์แบ็กตรงเสา B นะครับผมเสา B นะแต่เป็นม่านแอร์แบ็กนะครับคุ้มครองผู้โดยสารข้างหลังนะฮะแล้วก็ตรงเบาะ ทั้งสองเนี่ยก็จะมี มีสองใบเนาะในเบาะแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นหัวเข่า ตรงหัวเข่าของของผู้ขับขี่นะฮะ คราวนี้สังเกตว่าล้อจะไม่ล้นนะนี่ อันนี้คิวล้อ Raptor ไซส์ประมาณสักหกนิ้วได้ ล้อไม่ล้นมาก ตัวนี้มัน ออฟเซ็ตประมาณบวกสิบห้านะครับผมก็คือเป็นเป็นล้อที่จัดทรงกับพวกเอเวอเรสต์อะไรพวกนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นออฟเซ็ตลบสิบห้านะฮะ ฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายผ่อนแรงเนี่ย อันนี้เขาติด ติดนี่ด้วยติดโช้ค เวลาปล่อยก็ปล่อยวูบเลยนะฮะ ปล่อยได้เลยนะครับ ตัว Next Gen เนี่ยวางโช้คอัพนะครับอยู่นอกแชสซีทำให้ ฐานล้อกว้างขึ้นเหมือนเราแบบยืนยืนไปเนี้ย มันก็จะมั่นคงเนาะการเข้าโค้งอะไรเงี้ย มันก็ ช่วงล่างมันดีกว่าเดิมแล้วก็ตัว Wildtrak อ่า Next Gen ตัวใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนช่วงล่างหลังนะฮะ เปลี่ยนช่วงล่างหลังเปลี่ยนแหนบนะครับผมเปลี่ยนแหนบเหลือสามแผ่นนะฮะแล้วก็โช้คอัพตัวนี้ได้เป็น ระบบ monotube นะฮะจากโรงงานนะก็จะมีในรุ่นสปอร์ตนะครับรุ่น Wildtrak นะครับผมที่จะได้รุ่นนี้นะฮะตัวกระบะนะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้โช้คอัพอยู่นอกแชสซีนะครับทำให้ รถเนี่ยฐานล้อกว้างแล้ว ทีนี้พอมา ในกระบะนะครับซุ้มล้อซุ้มล้อจะเล็กลงนะนี่สเก็ต ระยะระหว่างนะครับซุ้มล้อเนี่ยสามารถที่จะเอา ลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการสามารถที่จะแบบเอาโฟล์คลิฟต์ยกพาเลทที่มันได้มาตรฐานนะ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะไม่ไม่แบบ ไม่เอียงนะฮะมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็ช่องต่างๆเนี่ย ต่างๆเนี่ยก็มีความหมายนะตัวนี้พวกพวกอ่านี่พวก ตัวนี้มันจะสามารถที่จะใส่ ตัดไม้มาวางได้นะครับผม ทำเป็นเหมือนชั้นอ่ะอ่าถ้าถ้าแบบว่าเหมือนเราเราต้องมีที่เก็บของบนล่างอะไรเงี้ยก็คือมันมันสามารถที่จะจัด partition อะไรพวกนี้ได้ตัวนี้เขาออกแบบมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่รัดของ roll bar ตัวใหม่เนี่ยก็ จะเป็น roll bar ที่แบบรัดของได้อย่างนี้นะครับสามารถสวมเข้าไปอย่างนี้ได้สามารถมัดเชือกมัดอะไรได้นะครับผม ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็มี option ที่เป็น C-clamp นะครับ C-clamp ไว้รัด จับปากกานะครับมีมี รุ่นนี้ต้องเอาตรงนี้ออกถึงจะมีไม้บรรทัดนะฮะไม้บรรทัดนี้ ruler ruler นะครับผม อ่า นี่ กล้องหลังมีให้ครับผม ตัว WILDTRAK มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับผม Stormtrak จะมีเพิ่มตรงนี้เป็นถอยจอดนะฮะตัวนี้ไม่มีนะครับ ถ้าใครสนใจออกรถเนี่ยก็ทักได้นะครับผมเบอร์โทรก็เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านบนนะด้านบน ไฟท้ายนะครับผม Full แอล อี ดี นะครับผมแล้วตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับจับ เวลาเราถอยรถมาเนี่ยเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะจับ รถที่มันตัด ตัดหลังเราเนี่ยตัดฟุบเงี้ย มันจะเบรกให้เลยตัวนี้เบรก auto เพราะว่าทำไมเบรกได้เพราะว่าเรามีเบรกไฟฟ้านะครับผมเบรกไฟฟ้าก็ควบคุม จากโปรแกรมนะฮะ เราก็เลยเบรกได้นะครับผม แต่ถ้ามีตัวเกียร์ไฟฟ้าด้วยเนี่ยสามารถถอยจอดได้เลยนะครับ รุ่นไหนที่มีเกียร์ไฟฟ้านะครับผมมีเบรกไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีสามอย่างเนี้ยถอยจอดได้นะครับผมพวก RAPTOR นะครับ RAPTOR หรือว่า Stormtrak เนี่ยเบรก เบรกเองได้เลยนะครับผมหมุนพวงมาลัยอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เชื้อเพลิงก็เติมดีเซลนะครับผม อ่าภายในฝั่ง ผู้โดยสารนะฮะก็กว้างขวางนะเบาะก็ได้เป็นเบาะ ไฟฟ้านะฮะนี่ มีที่วางแก้วนะฮะที่วางแก้ว ก็หรูหรานะครับหรูหราหรูหรามีระดับนะครับผม เราหลังคาอันนี้เป็นของโรงงานนะสามารถถอดได้นะมันจะมีน็อตตรงนี้นะฮะ <coughs> ถอดออกได้ ไปใส่พวก rack Hamer อะไรได้เลยมันจะมีรูอยู่นะครับหรือว่ารุ่นไหนที่ รุ่นพวกสปอร์ตอะไรเงี้ยอยากใส่ก็ได้ก็ไปหามานะครับมันจะมีรูก็คือเราต้องแกะยางออกมันจะมียางตรงเนี้ย ยางร่องน้ำฝนนะฮะตัวนี้แกะออกได้นะครับผมอันนี้รับน้ำหนักได้แปดสิบกิโลกรัมนะฮะกิโลกรัมตัวนี้ขณะที่รถมันวิ่งเนี่ย แต่ว่าขณะที่เราจอดเนี่ยได้สองร้อยห้าสิบโลก็สามารถที่จะ กางเต็นท์ได้นะกางเต็นท์นอนได้นะครับผมถ้าเป็น Stormtrak ก็จะมีแบบ roll bar ไขว้นะครับไขว้ไปนู่นได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศานะฮะ นี่ที่มุมกระจกนะครับแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ไฟท้ายนะครับผมที่มันเตือน เตือนชนหรือว่าอันนี้เขาเรียกว่า blind spot blind spot ก็คือเตือนรถในจุดอับด้วยนะเมื่อกี้ไอเซนเซอร์เมื่อกี้จะเตือนรถในจุดที่ ที่แบบประมาณช่วงช่วงรถที่เรามองไม่เห็นอะประมาณ ประมาณแถวๆเนี้ย ก็คือมันจะเป็นไฟกระพริบสีส้มนะฮะ อ่าแล้วตัวตัวกระจกเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบให้ตัวได้นะสมมติว่ามีมีแบบมอไซค์มาตุ้มอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หักนะครับผมตัวนี้ เห็นไหม อ่านี่ครับ ตัวนี้เปลี่ยนปีกนกนะครับของ Profender นะครับผมช่วงล่างก็เดี๋ยวแอบส่องแป๊บนึง ช่วงล่างไม่เห็นนะช่วงล่างก็ตัวนี้ช่วงล่าง ยกสองแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนปีกนกเอ้ยเปลี่ยนปีกนกแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนโช้คอัพนะครับก็มันก็สามารถทำได้เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ยกสูงเท่าไหร่นะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าสนใจรถก็ ทักได้นะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หกนะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท วัตฟอร์ด หนึ่งหกแปด นะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ